อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ เอาไปเลยโปรโมชั่น 1,900 บาทพอค่ะ สเวตเตอร์คอกลมป้ายกระทิงโอ้โหพี่ดูตัวนี้ดิหล่อมาก หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ พี่ขาพี่ดูตัวนี้เป็นงานปักอ่ะแล้วดูป้ายคอค่ะ โอ้โหอย่างสวยอ่ะพี่บางลูกแบรนด์ออกเยอะบางลูกแบรนด์ออกน้อยนะคะอุ้ย big logo อีกแล้วแม่ รุ่นนี้บอกเลยขอคนขายงานวัยรุ่น สาวๆ ออกสาวๆ เยอะนะพี่นะ ถ้าเป็นป้ายกระทิงนะคะผ้าเขาจะไม่หนามากผ้ากำลังดีเลยค่ะ เป็นงานเกรดดีนี่พาสเทลน่ารักมาก น้องๆ วัยรุ่นสาวๆ โอ้โหปลาบปลื้มมากๆเลยคุณพี่ค่ะเนี่ยเป็นงานเกรดดีเวลาคุณพี่ยกกระสอบไปแล้ว อย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะ เพราะหนึ่งกระสอบไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะ ต้องคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนที่จะขายนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ คุณพี่จะต้องเอาไปซักไปรีดไปเก็บขุยกันด้วยนะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าค่ะ ขายดีมากออกทุกวันนะคะ พี่สำหรับรุ่นนี้นะ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะโหสวยมากพี่จ๋าเห็นไหมวัยรุ่นสาวๆชอบนะคะ พี่จะมีทั้งแบบคลุมแล้วก็แบบสวมนะคะ รวมกันในหนึ่งกระสอบนะคุณพี่ซักรีดปุ๊บขายได้เลยนะคะ ต้องทำอะไรแชมป์ปักอกมินิมอลค่ะคุณพี่ค่ะ รุ่นนี้ขายดีนะ ไม่ว่าจะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างลงตลาดนัด คือตอบโจทย์มากๆ ขายดีมากๆค่ะปลายปีแบบนี้นะ